ไหนใครเคยกินเฟรนช์ฟรายจิ้มไอศครีมกันบ้างครับผมวันนี้เนี่ยผมนึกอยากลองก็เลยมาตามหาของที่โลตัสกัน แต่ว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนวัตถุดิบจากเฟรนช์ฟรายเป็นนี่เลยครับ PRETZ อบไม่ทอดนะครับผมเดี๋ยวเราไปลองกัน แต่ว่าก่อนจะไปลอง อย่าลืมกดติดตามช่องโลตัสกันด้วยนะครับ Let's go เชฟได้มาแล้วนะครับ ไอติมใจฟูของเรา เดี๋ยวเราจะมากินคู่กับ PRETZ ทั้งสองรสชาติกันว่า กินแล้วรสชาติจะเป็นยังไงบ้าง รสแรก original เดี๋ยวขอลองกินเปล่าๆดูก่อนนะฮะ มีความแบบว่าเค็มๆไปปลายลิ้นจากเกลือนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองกินคู่กับไอติมดู นี่ หวานๆเค็มๆ มันๆ อร่อยดีฮะ อีกรสชาติหนึงก็คือรส corn หรือว่าข้าวโพดนั่นเอง กลิ่นข้าวโพดมาเต็มเลยฮะ คือแบบว่ามีความหวานๆ มันๆ เรียกได้ว่าไอศครีมคาราเมลมาเจอกับข้าวโพดเนี่ยคืออร่อยหวานลงตัวมากครับ ลอง mix กับของหวานไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมา mix กับของคาวกันบ้างกับ PRETZ ไทเทสรสลาบและรสต้มยำกุ้ง ขอเริ่มจากรสลาบก่อนเลยเลยกัน อร่อยมาก คือกินตอนเด็กยังไงตอนนี้ก็คือยังเหมือนเดิมเลย taste ที่ 2 ต้มยำกุ้ง รสต้มยำกุ้งที่คุ้นเคย ได้กลิ่นหอมเหมือนแบบกลิ่นหอมพริกเผาที่ใส่ในต้มยำด้วยนะครับ อร่อยสำหรับใครที่อยากกิน PRETZ แบบผมมากนะครับ ก็สามารถมาหาซื้อได้เลยที่โลตัสและก็อย่าลืมกดติดตามช่องโลตัสด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาด้วยนะ